ซึ่งเข้าใจว่าวันนี้ วันนี้มีโดรนของอาจารย์ปานเทพมูลที่ ประธานมูลที่ยามเฝ้าแผ่นดินมีมาอีกจำนวนหนึ่งซึ่งอาจารย์ปานเทพก็ไม่ได้ไม่ได้อธิบายความว่าไอ้โดรนที่เอามาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนแล้วเป็นโดรนยี่ห้ออะไร ซึ่งใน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 สิ่งที่อาจารย์ปานเทพพูดนั้น ก็มีเหตุผลว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าไอ้โดรนตัวนี้นะแต่ว่าทางทหารที่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยเขารู้ว่าเขาควรจะใช้อะไรใช้ยังไง เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นความลับแต่ก็เห็นแกเอามาตั้งเอาไว้นะไม่รู้มันจะลับตรงไหนไม่แน่ใจนะครับขอบคุณครับพี่ยุทธนานะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ เออแต่ก็ดีถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาคประชาชน นะครับแล้วโดรนขนาดนั้นเนี่ยที่เอาเข้ามาเนี่ยนะครับถามว่ามันเป็นยุทธภัณฑ์ไหม ผมว่ามันเป็นยุทธภัณฑ์นะและที่สำคัญที่สุดโดรนกันลำเบลเลอร์ขนาดนั้นเนี่ย คนมันโหนขึ้นไปได้อะนะครับมันต้องแจ้งขออนุญาตจดทะเบียนนะครับไว้กับกสทชนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะฮะ ขอบคุณมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ติดประเด็นนี้นะผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวคุณไอรักชนกเนี่ย จะมาเล่นงานอาจารย์ปานเทพต่อไงผมกลัวตรงนี้เท่านั้นเองเดี๋ยวก็จะมาแหกปากโวยวาย นะเออเนี่ยตกลงเนี่ยเงินเนี่ยไปซื้อยุทธภัณฑ์ได้ยังไงอะไรยังไง นะผมจะบอกให้นะ กันจอมพลังก็ดีอาจารย์ปานเทพก็ดีลุงสนธิลิ้มทองกุลก็ดีเนี่ยเขาสองคนกับอาจารย์ปานเทพเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ในสายตาของเราแต่ในสายเลือดไม่ใช่ ผมกำลังบอกว่าไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ยมันเอามานำมาเอาเข้ามีมีแล้วเอาไปบริจาคให้กับทางทางราชการทหารเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับแล้วพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุน แต่กับไอ้สกับไอ้สสบางคนไอ้พวกนี้แม่งมีไว้ใช้ตัวเอง กันจอมพลังปานเทพบัวพงพันธ์เขามีไว้เพื่อป้องกันประเทศแต่ว่าอะไรครับแต่ว่าไอ้สสของไอ้พรรคเดียวกับคุณคุณไอ้รัชนกเนี่ยเขามีไว้ มีไว้ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ คุณไปคิดเอากันแล้วกันความ ความรู้สึกหรือบริบทแม่งต่างกันลิบลับเลยมันคนละเรื่องเลย ไอ้สองคนนี้ทำเพื่อชาติไอ้สองไอ้อีกคนนึงก็ทำ <coughs> ทำเพื่อพรรคพวกตัวเอง อย่าพูดดังไปนะเดี๋ยวคุณโตโต้เขาจะอาย เดี๋ยวคุณไอเขาจะม้วนต้วนเหมือนไปทวงสนามหลวงอะ หน้านี่ไม่รู้ไปทาด้วยอะไรมานี่ไม่รู้ว่าหน้าหนาหรือหน้าบางไม่ทราบ นะครับไปอ้างไปอิงว่าเนี่ยไปทวงคืนสนามหลวงวันนี้กูไปย้อนดูคลิปที่คุณลักชนกไปพูดถึงตรงบริเวณสนามหลวงบอกว่าถ้าไม่ได้ผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์กูนี่แม่งหาตั้งแต่แม่งเป็นอะไรฮะตั้งแต่แม่งเป็นจังหวัดพระนครเลย ว่ามีผู้ว่าราชการจังหวัด คนในกรุงเทพเนี่ย มีคนชื่อวิโรจน์หรือเปล่ากูนั่งหาแทบเป็นแทบตายวันนี้เสียเวลาทั้งวันเลย ปรากฏว่าไม่ได้เจอผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์ไม่รู้คุณไอรักชนกไปเอาที่ไหนมาพูดไอ้เรื่องอย่างนี้คุณต้องออกมารับผิดชอบนะ ผมไม่อยากใช้คำว่าตอแหลไม่เอากับผู้หญิงผมให้เกียรตินะครับพี่ธีทากราบขอบพระคุณมากครับ นะฮะพี่น้องที่ที่อยากจะเป็นผู้กล้าหาญของเรายังเหลืออีกสองที่ว่างนะฮะเหลือสองอัตรานะครับ ไปพูดได้ยังไงถ้าถ้าพี่น้องกรุงเทพมหานครไม่มีผู้ว่าชื่อวิโรจน์ป่านนี้สนามหลวงไม่ได้คืนมาจะใส่กุญแจล็อกไว้ทำไม สนามหลวงบ้านเตี่ยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเขาไม่มีกุญแจล็อกเขาโล่งมาตลอดใครจะเดินใครจะไปนั่งใครจะไปทำอะไร ทำกิจกรรมอะไรก็ทำได้ และที่ไปทวงไปทวงแล้วไปอ้างชื่อวิโรจน์ว่าเป็นผู้ว่าเนี่ยกลับไปดูใหม่นะคุณลักชนกนะไม่มีผู้ว่าชื่อวิโรจน์นะ มีแต่ชื่ออะไรคุณอาคมมกรานนท์นะรุ่นเก่านู่นหรือไงนั่นแหละที่กูเจอ นะครับเออ ช่วงนี้เตรียมทำใจครับรอรับหกปีวันที่สิบสองแล้วแม่งไอ้เหี้ยไปตรงกับวันเปิดสมัยประชุมพอดีเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าเป็นไงครับ รักชนก ห้าวหาญชาญชัยปากกล้ากูว่านะวันที่สิบสองขอเลื่อน <laughs> คุณฟังผมไม่ดีนะ รักชนกจะขอเลื่อนไม่ไปฟังคำพิพากษาในวันเปิดสมัยประชุม ถ้าจำไม่ผิดนะสิบสองธันวาคมเป็นวันเปิดสมัยประชุมเขาจะไปเลื่อนก่อนว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญต้องไปยืนเขาต้องไปยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี นะครับต้องไปยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วยืนฟังพระบรมราชโองการ จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ <laughs> อึดอัดหรือเปล่าตัวเอง ถ้าอึดอัดบอกเขาได้นะ <laughs> นะครับ ก็ขอกันนกกันแนะกันแหนนิดนึงนะครับ เออ อะไรวะเดี๋ยวก่อนนะ นะครับอ่ะก็อยากจะบอกว่าวันนี้กองทัพอากาศก็พร้อมแล้วนะครับโดยเฉพาะนะครับ โดรนยี่ห้อโดรนรุ่น เค บี ห้า อี นี่นะครับที่มีพิสัยบินไกลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กูว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็เหลือเฟือแล้วเพราะว่าระเบิดเป็นโดรนพีชีพนะครับแล้วระเบิดที่ผูกใต้ท้องไอ้โดรนไอ้ เค บี ห้า อี เนี่ยนะครับ มีมีรัศมีในการทำลายสามสิบเมตรต่อหนึ่งลูก ไอ้สามสิบเมตรต่อหนึ่งลูกหมายถึงว่าใครไปอยู่ก็ตายห่าหมดในรอบสามสิบเมตรเนี่ย คุณคิดว่าแม่งกว้างวะ สามสิบเมตร กูว่าแม่งก็เกือบครึ่งสนามบอลนะไอ้เหี้ย แล้วถ้าโดนไปสักสองลูกเนี่ยเป็นไงสนามบอลหนึ่งพอดี ก็ประมาณตกแล้วห้าร้อยปอนด์ลูกละประมาณสองร้อยห้าสิบปอนด์โดย สังเขป นะครับและเรานี่พร้อมจะบินเลยนะครับและเรายังมีตัวระบินระยะใกล้อีกนะ เรามีตัวบินระยะใกล้ที่สามารถจะบรรทุกระเบิดสองร้อยห้าสิบปอนด์เนี่ยบินไปถล่มตามหน้าแนวสบายๆได้อีกหลายลำเลย แล้วทีนี้ระยะการบินนะครับระยะความความเร็วนะครับถ้าตัวแรกเลยตัวรุ่นไม่ใช่ตัวท็อปนะ ไอตัวที่บินได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรความระยะทางเนี่ย นะครับความสูงมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้า สามพันฟุต สามพันฟุตแล้วปล่อยลงมาปืนยังไงก็ยิงลำบากกูบอกให้เลยยิงลำบาก นะสองร้อยห้าสิบปอนด์ บินในระยะทางไปเนี่ยนะครับได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล แต่ถ้าเป็นตัวกลางๆอย่าง เค บี นี่บรรทุกนะครับได้เหมือนกันแล้วไปไกลเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล แล้วยังมีตัวท็อปไอ้ประเภทบินไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าเลยนะครับไอ้นั่นบินพอๆกับจรวดของเรา ดี ที วัน เลยนะไอ้รุ่นนั้นไปถึงสามร้อยกิโลเลยระยะทำการเพดานเพดานการบินเนี่ย ไปถึงเกือบหมื่นฟุต อันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนนายเรืออากาศ นะครับกษัตริย์กษัตริย์ราชติยาอะไรเนี่ยนะฮะ เป็นผู้ผลิต คนไทยผลิตเองครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแล้วสามร้อยความสูงไอตัวสามร้อยเนี่ยสามารถบรรทุกระเบิดได้ลูกละห้าร้อยปอนด์ ห้าร้อยปอนด์ก็ระยะหวังระยะในการทำลายก็หนึ่งสนามบอล <laughs> นะครับเอ่อพี่มายูนะครับสวัสดีนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ สบายใจได้เลยเนี่ยและที่สำคัญเรามีโดรนจากนอกมาอีกมาผสมกันอีกนะครับอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งโดรนที่มาจากเมืองนอกอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าเราสามารถที่จะบินสูงได้นะครับโอกาสที่จะโดนยิงร่วงก็น้อยนะครับซึ่งมีอยู่จำนวนหนึ่งนั้นสามารถที่จะทำให้เขมรเนี่ย นะครับ ตายได้จำนวนมากไม่ใช่ไม่ใช่เผื่อหนีนะไปตาย นะครับและที่สำคัญโดรนเนี่ยเวลามันบินขึ้นไปข้างบนเสียงแม่งข้างล่างไม่ได้ยินนะ ข้างล่างไม่ได้ยินเสียงเลยต้องคอยมีชุดเฉพาะกิจเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าชุดเฉพาะเก็บคอยตั้งปากกระบอกปืนคอยยิงอยู่ฉะนั้นไอ้ปืนที่จะยิงได้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนปลย นะครับปืนปลยเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการยิงสกัดโดรนและเครื่องแจมสัญญาณโดรนของจีนที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับมันก็คงไม่เพียงพอต่อการใช้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า อะไรที่เป็นโดรนจีนบินเข้ามาไอ้เครื่องแจมสัญญาณตัวนี้แม่งล็อกได้หมด บินบินอยู่ล่วงเขมรงงบอกเราลืมชาร์จแบตแหงเลยอ่ะ <laughs> จริงไหมครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะฮะผมถึงย้ำไงครับว่าเขมรไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับโดรนเพราะเขามีโดรนอยู่จำนวนมาก ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน เครื่องนะครับในการในการที่เขาจะมาก่อเหตุครั้งนี้และที่สำคัญผมทราบมาแล้วเมื่อวันของวันก่อนผมก็พูดว่าการบินโดรนของทหารเขมรนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่และอีกส่วนหนึ่ง จะเป็นนักบินโดรนที่เขมรจ้างมาบินโดรนเพื่อมาทิ้งระเบิดใส่บ้านเรา อันนี้เป็นข่าวที่เขายืนยันมาว่ามีนักบินโดรนจากต่างประเทศมารับจ้างบินอันนี้เรื่องจริง